คุณปล่อยให้เรานอนแบบนั้นได้ไง แล้วเข็มขัดเราก็ไม่ได้รัด เพราะตอนนอนเราก็ปลดเข็มขัดถูกไหม ไม่ save ผู้โดยสารเลย
อืม
แต่ขอฝากคลิปนี้ถึงทีมบริหารของสายการบินเอมิเรตส์ซึ่งแต่นั่งชั้น First Class รอบนี้ไม่มีความประทับใจเลยค่ะ ครั้งนี้มันคือความเสียใจค่ะ ที่แต่ก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น แต่การดูแลและการบริการรวมถึงความปลอดภัยใน flight นี้คือไม่โอเคมากๆค่ะ และนี่คือสภาพหลังจากที่แต่อ่านเมลตอบกลับจากสายการบินว่าของที่เราลืมไว้ไม่ได้คืนค่ะ แต่อยากใช้พื้นที่ตรงนี้ให้ทุกคนช่วยตามหาเพื่อนรักของแต่ให้หน่อยค่ะ เพราะแต่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
คุณปล่อยให้เรานอนแบบนั้นได้ไง แล้วเข็มขัดเราก็ไม่ได้รัด เพราะตอนนอนเราก็ปลดเข็มขัดถูกไหม ไม่ save ผู้โดยสารเลย
อืม
ของอย่างอื่นหายเรายังไม่ได้เสียใจอะ ซื้อใหม่ได้แต่บูบี้มันไม่มีแล้ว เป็นของที่แม่ซื้อให้ใช่ไหม แล้วก็มันอายุ ยี่สิบสอง ขวบแล้ว มันเหมือนเป็นเพื่อนเราอะ
อืม
คุณควร treat หรือควร save เรามากกว่านี้
อืม
แล้วดันพอเราลืมของอะ เราก็นึกขึ้นได้ เราก็พยายามจะอยากเข้ามาติดต่อเพื่อให้หยิบออกมาจากเครื่องให้หน่อย เพราะเรามั่นใจว่ามันอยู่ที่ seat แน่นอน เพราะเรานอนดมนอนกอดตลอดอยู่แล้ว
อืม
ทุกคนจะรู้ว่าแต่ติดบูบี้
เขาไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้เข้าเราไม่ว่า เขาก็พูดว่าเดี๋ยวจะเมลไปบอก Lost and Found ใช่ไหม เพราะต้องคลีนเครื่องแล้วถึงจะหาให้ใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมงเราก็รอได้ไม่เป็นไร จนเราบินถึงไทย ติดต่อไปก็บอกว่าไม่เจอบ้าง หาแล้วไม่พบ คือแบบตุ๊กตาตัวไม่แบบเท่านิ้วก้อยนะ ตัวใหญ่มาก แล้วมันคือทรัพย์สินของเรา ทิ้งได้ยังไง ถามแอร์เพื่อนเรา เขาบอกว่าเขาจะปลุกจนกว่ามึงจะตื่นนั่นแหละ เครื่องจะลงอ่ะ แค่เราเอนนิดเดียวเขาให้เราตั้งหลังตรง แล้วเตรียมเปิดกระจกอะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยจะนอนราบเลย เราเสียใจที่เราไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวได้เช็คอะไรเลย เราก็เล่าว่ามันเป็นของที่สำคัญต่อจิตใจนะ เรารักมันมากอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจ สรุปผ่านไปห้าชั่วโมงก็ยังไม่มีอีเมลอะไรตอบกลับ จนถึงไทย ก็ให้ผู้จัดการเขียนอีเมล complain ตามเรื่องราวพวกนี้ไป สิ่งที่เขาตอบกลับมาคือ ฉันหาของคุณไม่เจอ ฉันไม่พบ ถ้าฉันพบจะตอบกลับ ตอบแบบสั้นมาก เราก็ complain ไปอีก ว่าแบบเฮ้ย please ช่วยหน่อย แบบหาหน่อยนู่นนี่นั่น ก็ตอบกลับมาเหมือนเดิม ใครช่วยประสานงานหรือว่าติดต่อ หรือช่วยเราหาน้องบูบี้ได้เราจะให้เงินรางวัล ห้าแสนบาทค่ะ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN.